ลืมเปิด wireless กัน
เอางั้นไปนะอ่ะสองรางวัลสำหรับวันนี้คืนนี้ค่ำคืนนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าเป็นตัวอ่ะให้รางวัลแรกก่อน ให้รางวัลแรกก่อน
รางวัลแรกที่ได้นะคะ ด็อกเตอร์ Reborn ค่ะ Miss Perfect Skin นะคะ รู้สึกดีใจมาก ๆ นะคะ รางวัลนี้ได้มาจากการถ่าย Portrait นะคะ แล้วก็แฟน ๆ กดไลค์กดแชร์ คนที่ได้มากที่สุดก็คือวีนานะคะ รู้สึกขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณ ด็อกเตอร์ Reborn ด้วยที่ให้รางวัลพิเศษกับวีนาอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ตัวพรฟ้าเองนะคะ ก็ขอขอบคุณเหมือนกันค่ะ เป็นเอ่อรางวัลนะคะ Real Beauty Real You นะคะ ก็ Real จริง ๆ นะคะ <laughs> by ด็อกเตอร์ Tony Medical Center ค่ะ ขอบคุณที่ดูแลความงามให้กับพวกเราทั้ง ยี่สิบเก้า คนด้วย รวมไปถึงกับตัวพรฟ้าเองด้วย จะบอกว่าพรฟ้าก็แอบหน้าเด็กลงนิดนึงนะคะ จากอัลเทล่าอันนี้บอกความลับไปเลยนะ ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ที่ทาง ด็อกเตอร์โทนี่เลือกค่ะ
อ่ะฟาดสองรางวัลไปแล้วเส้นทางสู่มงกุฎของเราจะง่ายขึ้นไหมฮะ
ก็รู้ๆกันอยู่เนาะอุ้ย ก็ถือว่าเราทำเต็มที่มากกว่าค่ะ ทุกเส้นทางมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกค่ะ แต่ว่ามันแลกมาด้วยความทุ่มเทหยาดเหงื่อแรงงาน แล้วจะบอกว่าพวกเราก็ซ้อมกันหนักมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมีเซอร์ไพรส์แน่ ๆ ในวัน final โอ้ยต้องรอ
เหมือนได้รางวัลแล้วใจชื้น
ใช่
ติดตาม
ขึ้นไหมอ่ะ
ค่ะ
เอามีนาว่าไง
ก็ดีใจค่ะ แล้วก็เป็นรางวัลแรกนะที่วีนาได้นะคะ หลังจากกลับจากหัวหินก็สิ่งที่สำคัญเลยอยากจะให้แฟนๆ รอติดตามชมนะคะ วันที่ สิบ รับรองได้เลยว่ามีอะไรพิเศษนะคะยังมีบางอย่างที่เราเองก็ยังไม่รู้แบบว่าแม่ปุ้ยก็ยังอุบไว้อยู่เหมือนกันเราก็ยังลุ้นอยู่เหมือนกันว่าจะเป็น
ใช่ ถูก ถูกค่ะ
keyword หรือเปล่านะคะ ดังนั้นรอติดตามชมค่ะ
ถ้าเกิดคือวันที่สิบเราเป็นสองคนสุดท้ายที่ยืนจับมือกันอยู่บนเวทีจะยังไงครับ
ซ้อม
<laughs>
น่ารักน่ารัก
ดีใจค่ะเป็นเกียรติมากค่ะ
อืม มันเป็นเกียรติเหมือนกัน เพราะว่าตัวพรฟ้าเองค่ะ ก็เรียนรู้อะไรจากน้องๆในทีม mut สองพันยี่สิบ เยอะมาก เพราะว่าตัวเองก็อ่ะถ้าพูดง่ายๆคือแก่สุดนะคะอุ้ยพูดไม่เพอเลยนะคะ เรียกว่าอายุเยอะที่สุดแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ เราก็เรียนรู้อะไรจากน้องๆมาเยอะมาก แล้วก็ได้ความสดใสน่ารักของน้องๆอ่ะมาเติมเต็มในส่วนที่เราขาดหายไปแล้วบ้างค่ะ ถามว่าเมื่อกี้ใจชื้นขึ้นไหมที่ได้รับรางวัล ก็ใจชื้นขึ้นมาบ้างที่เรารู้สึกว่าความทุ่มเทในการทำงานของเราอ่ะมันได้รับผลตอบรับ แต่ว่าสำหรับอีก ยี่สิบแปด คนที่เหลือทุกคนก็ทุ่มเทเหมือนกันก็อยากให้ทุกคนช่วยกันโหวตช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ
อืมถ้าให้คะแนนตัวเองในคืนนี้การทำคะแนนของตัวเองได้ระดับไหน
อ่าให้วีนาก่อน
สำหรับวีนาวีนาให้ เก้าจุดห้า ละกันค่ะ เพราะว่าวีนาทำเต็มที่ในทุกๆวันนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ทำเต็มที่ที่สุดละ อีกจุดห้าก็อาจจะเป็นเรื่องสติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีที่แบบว่าเราออกมาแล้วก็เจอแฟนๆตะโกนแบบว่าให้กำลังใจเนี่ย เราก็อาจจะรู้สึกเคลิ้มแล้วก็ดีใจไปด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนแล้วก็ทำเต็มที่ในทุกๆวัน อยากให้ทุกคนรอคอยนะคะ วันที่ สิบ ตุลาคมนี้ เรามีอะไรพิเศษมาแนะนำเซอร์ไพรส์กันแน่นอนค่ะ
ได้ค่ะ ส่วนตัวพรฟ้าเองที่หัวหินน่ะให้ตัวเองไปแล้ว เก้าจุดห้า แต่วันนี้ให้ขึ้นมาอีกนิดนึงก็เป็น เก้าจุดแปด อีก ศูนย์จุดสอง ไปต่อเต็มวันที่ final ค่ะใช่
อ่าฮะ
อ่ะสุดท้ายนะให้ฝากเลยค่ะชวนชวนแฟนนางงามมาให้กำลังใจวันสุดท้ายค่ะ
ฝากเชิญชวนวันที่สิบ
ค่ะ
แฟน
จะบอกว่าวันที่ สิบ นะคะ เป็นวันที่สำคัญมาก ๆสำหรับพวกเราทั้ง ยี่สิบเก้า คนเลย แล้วพวกเราก็มีเซอร์ไพรส์มาด้วย แล้วก็ยังมีเซอร์ไพรส์จากทาง ที พี เอ็น อีกด้วย จะบอกว่าทุกอย่างมันจะ complete แล้วก็สมบูรณ์ได้ ก็จะต้องรอดูวันที่ สิบ แล้วก็ฝากพี่ ๆ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเราทั้ง ยี่สิบเก้า คนในเวที Miss Universe Thailand ด้วยนะคะ สามารถโหวตให้พวกเราได้ด้วยนะคะ ดอกจัน สามศูนย์หนึ่ง ดอกจันทำด้วยหมายเลขผู้เข้าประกวดนะคะ ของวีนา ศูนย์แปด นะคะ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกค่ะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ
โอเค
ได้